โกงนี่5 บาท10 บาทอะไรก็เอาหมด แต่คอร์รัปชันนี่คงจะเกิดเกี่ยวข้องกับราชการ เช่นถุงมือถ้าเราไปซื้อเองนะคะกล่องละประมาณ70 บาทถึง100 บาท ทางหลวงจัดซื้อให้กล่องหนึ่งประมาณ200-300คนไข้มานี่บัตรฟรีเขาจะบริจาคเราก็ต้องออกไปเสร็จแม้แต่5 บาทก็ต้องออกไปเสร็จถ้าเกิดไม่ออกไปเสร็จนี่เงินก็ต้องเข้ากระเป๋าเจ้าหน้าที่ค่ะแถวชายแดนนะก็ต้องเอาอย่างนี้มั่งเพราะว่าเงินเดือนน้อย ชีวิตคนเราเนี่ยหนึ่งชีวิตเนี่ยมีค่ามากนะคะให้ช่วยด้วยความจริงใจ อยากให้ประชาชนทุกคนเนี่ย รู้จัก การที่จะดูแลตัวเองอย่าให้มีใครมาโกงเราออกมาปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง เหมือนกับ หมาเฝ้าบ้านค่ะ